เราจะพาทุกคนไปนั่งเรือดูพระอาทิตย์ตกนะคะ นี่
นี่อยู่ที่น้ำโขงเลยนะครับ ที่เมืองหลวงพระบางสปป.ลาว
ใช่ค่ะ เป็นเรือแบบนี้เหมาลำเลยค่ะวันนี้
เออประมาณ สองแสนห้าหมื่น กีบ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณห้าร้อยบาท
เดี๋ยวพาไปดูว่าวิวจะสวยแค่ไหนตรงนี้เห็นเป็นแม่น้ำสองสีนะคะเนี่ย
นี่ เออเนี่ยเนี่ยตรงที่เราเห็นตรงนี้คือแม่น้ำสองสีนะครับ
เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
แค่ดูตรงนี้ก็สวยแล้วเนาะ
จุดลงเรืออยู่ตรงนี้วัดอะไรนะพี่ลุง
วัดเซียงทอง
วัดเชียงทองนะคะ
อ่าถ้าใครจะมาก็เนี่ยครับมาตรงวัดเซียงทอง
จุดลงเรือ อุ้ยนางเด็กหลายคนถ้ามากับเพื่อนนะแชร์กันถูกมากเลยนะเนี่ยเรามาสองคนตกคนละสองร้อยห้าสิบ
เออ ใช่ ไปแบบ Exclusive
วันนี้เธอพาฉันไปดินไปดู
เป็นดินเลย
ไปดู sunset จะว่าดินเนอร์กับอะไรมันบ่มีกับเขา
Sunset sunset ไปโน่นๆเดี๋ยวเราถือแบบอะไรทาโดนโอ้ตรงนู้นแบบสวยมากเลยดาว
ใช่
เนี่ยเรือที่แบบตรงเนี้ยเต็มเลยนะครับอันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับส่วนตรงนั้นน่ะเป็นน้ำคาน
ข้างบนเราจะเห็นเป็นแม่น้ำสองสี
เออน้ำคานจะน้ำใสเนาะ
ใช่
เขาคืนเนเดอร์
ขอขึ้นในเด้อไอาย
นี่โหพระอาทิตย์กำลังสวยเลย
กล่าวลงนี้เลยบ่
ไป ก้าวลงเลยก้าวลงเลยไปเลย
โอ้ที่นั่งดีเลยตัวนี้
นี่
ถ้านั่งเบาะใดว่านี่ล่ะ
<laughs> เออ
ทุกคนเป็นเบาะแบบดีเลย ถ้ามากับเพื่อนนะถูกมากเลยนะนั่งแต่เป็นสิบพุ่นได้นี่
นี่ <laughs>
โอ้คนละหาสิบบาทเลย
เนี่ย นั่งได้แปดที่นั่งเลยนะครับเฮ้ยสวยมาก
อุ้ยวิวสวยมากเอ้ยใจตรงกันเลยที่รัก
<laughs>
บรรยากาศดีเนาะลืมบ่ได้ได้โทรศัพท์นี่เดี๋ยวบ่ได้รูป
เออเมืองหลวงพระบางนะเนี่ยฝั่งนี้นี่นะครับโอ้สวยมาก
ค่ะ อุ้ยบรรยากาศดีมากเลย
เออที่เราเห็นด้านบนนี่คือวัดเสียงทองนะครับตรงโน้น
จุดที่ลงเรือ
โน่นนวัดเสียงทองตรงนี้คือปากน้ำคานนะครับเนี่ยที่น้ำคานไหลลงมาบรรจบกับน้ำโขงพอมันบรรจบกันก็เป็นน้ำสองสี
ใช่มองด้านบนเห็นได้ชัดเจนเลย
เอออันไอ้สะพานบางหันก็สะพานไม่ใส่
ข้ามไปน้ำน้ำขาดฟังมันนั้นไปบ้านบ้านป่อผ้าเนี่ยก็ได้
อ๋อ อ่า
บ้านป่อผ้าตำหก
อ๋อ
ข้ามไปหมู่บ้าน
อ่าอันนี้ลุงซื้ออย่าง
ส้มอก
คุณลุงสมพงษ์นะครับ
ส้มอก
สมพก
สมหก
ส้มอกอก
อก
อก
ส้มอก
เออไม่นะ
สมอกสมอก
อ๋อ อ๋อ
คุณลุงสมอกนะคะพาเรามาเที่ยววันนี้ค่ะ
อ่าโหดูให้ดูพระอาทิตย์ตกตอนนี้
อุ้ยบรรยากาศดีแห้ง
เออสวยมากเลยอ่ะหืมอย่างกับแบบไอ้นี่เลยอ่ะโอ้แม่หญิงแม่หญิง
เป็นคุณนายเนาะมื้อนี้เนาะกับเมาเรือเลยล่ะบ่มีไผขายดู
เออ <laughs> เออ
ฉันเหมาเลย
นี่ครับ
ฉันสวยและรวยมาก
<laughs> ไม่แพงนะประมาณห้าร้อย
เออ คุ้มนะ
คุ้มนะถ้ามาหลายๆคนเนี่ยคุ้มมาก
เนี่ย มากับหมูนี่ตกคนละหาสิบบาทถ้ามาสิบคนน่ะ
เออ อ่า ต้องไปเดินขึ้นภูเขาให้เหนื่อยด้วย
มันแล้วแต่ความชอบคนนึงชอบเดินเขาอีกคนนึงชอบแบบนั่ง
<laughs> เออ เอ อไม่ไม่ใช่หรอกคือเราอ่ะมาทุกครั้งเราจะขึ้นภูสี
ชิลๆ เออ
ซึ่งเออมาอยากดูพระอาทิตย์ตกแบบอื่นบ้างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งแบบวิธีชมพระอาทิตย์ตกนะชอบไหม
เปลี่ยนฟิล ชอบมากคุณลุงเขาจะกลับเรือให้ด้วยใช่ไหม
เออ ใช่ก็คือเขาจะล่องไปขึ้นไปแล้วก็ค่อยไหลลงมา
อ๋อ
ตามน้ำเนี่ยดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้สวยมากมุมนี้สวยมากเลย
นี่สิโต๊กแล้วสิโต๊กแล้ว
เออสวยอ่ะคนนะ
กระหูยีดอกน่ากระทรงกระจกเสมอ ก็สวยยังได้ชั่วโมงหนึ่ง
นี่ <laughs> เพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไรหรอ ใช้ฟินเวอร์ lip matte ไงเออทาปุ๊บสวยปั๊บเด้อ
เออ นี่
ซื้ออยุใส inbox มาจ้าขายเองจ้า
<laughs> ว่า
เที่ยวไปน้ำขายลิปไปน้ำได้นี่
<laughs> โอ้โห ฟินสุดวันนี้สมใจอยากมาก
คุ้มแห้งคุ้มแห้งอ่ะ
เออ คุ้มมากอืม
เรามาทันพอดีเนาะพระอาทิตย์ตกเนาะ
เออ ได้เห็นวิวแบบนี้นะ โอ้โห ฮิวใจมาก วันสงกรานต์เนี่ยเขาจะมาก่อทรายกันตรงนี้ ก็คือเป็นงานที่แบบอะไรนะ แบบไว้มาก่อทรายกัน เป็นงานใหญ่ของหลวงพระบางเลย
อืม หนึ่งปีมีครั้งเดียวพี่เขาบอกตรงนี้เนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ย
เออ ถึงแล้ว สนุกมากเลย ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อสองแสนหามันบ่ขอบใจเด้อขอบใจ
ขอบใจขอบใจ ชอบมาก คุ้มมากเลยนี่นะครับ
คุ้มมาก
โชคดีครับ
<laughs> โชคดีโชคดี
โชคดีเด้อ สนุกมากเลย <laughs> ลา
<laughs> ใครมานะ เที่ยวหลวงพระบางต้องห้ามพลาดเลยเนี่ย
วิวสวยมากเนี่ย
เออสวยมาก
ชอบมากเลยอ่ะ
คุ้มเงิน คุ้มเงิน
คุ้มเงินถ้าเรามาเนี่ยแชร์กันโอ้โหตกคนละห้าสิบบาท
เออ เออ
นั่งได้สิบคนอ่ะ